สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแก้ไขข้อมูลจากคราวที่แล้วนะครับ เป็นวิธีเปิดแบนด์เครื่องตัวนี้นะครับ เปิดแบนด์ดำแดงนะครับ ไปย่านดำได้นะครับ ใช้ย่านแดงได้นะครับ ให้กดปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ แล้วก็กดโมนิแล้วเปิดเครื่องครับ เอางี้ นี่ลูกศรขึ้นแล้วกดโมนิเปิดเครื่องครับ หน้าจอจะขึ้นคำว่าเซลล์นะครับ ให้ใส่รหัสจำรหัสดีๆนะครับ 2935 นะครับ พอใส่รหัสแล้วให้กด ตามนี้นะครับ เราจะไปได้ทั้งย่านแดงและย่านดำเลย นะครับ ให้กด 136260 นะครับ กดปุ่มฟังก์ชันครับ แล้วปิดเครื่องรอ 5 วินาทีครับ ช่วงระหว่างที่รอเดี๋ยวอธิบายไปนะครับ ถ้าอยากให้เปิดเครื่องมาแล้วมันอยู่ในโหมด VFO นะครับ ให้เรากด V ทับ M ค้างนะครับ กด V ทับ M แบบนี้ค้างแล้วเปิดเครื่องนะครับ นี่หน้าจอมันก็จะขึ้นมาโชว์แบบนี้เลยนะครับ เราก็กดความถี่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากกลับไปย่านแดงเหมือนเดิมนะครับ ปิดเครื่องครับ แล้วก็เปิดใหม่ แค่นี้ครับ ก็จะมาแล้ว ถ้าเราอยากไปโหมด VFO นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องครับ กด V ทับ M ค้าง แล้วก็เปิดเครื่องเป็น1ที นี่แน่ โอเคครับ
อืม